สวัสดีครับวันนี้นะครับสวัสดีครับวันนี้ผม
พี่ๆนะครับวันนี้
ว่าจะมาดูพระที่ตลาดพระวัดทุ่งสว่างชัยภูมิที่จังหวัดยโสธร
นะครับผมมาพิธีกรม่อนคลาสสิก ที่วัดทุ่งศรีเมืองไม่ใช่
เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับนี่คือพระที่ได้ครับ
ทุ่งสว่างชัยภูมิ ยโสธร
สวยงามจริงๆเลยนะครับ
วันนี้ได้พวงมาลัยที่สี่แยกมาเป็นดอกไม้นะครับ ก็จะพามาไหว้พระมิ่งเมืองนะครับ ที่เป็นเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ศิลปะปูนปั้นนะครับ ศิลปะลาวล้านช้างที่ทางวัดได้บูรณะแล้วก็ได้สร้างมณฑปครอบไว้ และที่นี่ที่สำคัญก็จะมี เจดีย์เก้ายอดนะครับเจดีย์เก้ายอดที่ สร้างบนฐานศิลาแลงที่เจ้าพระยาบดินทรเดชาท่านได้ มามาสร้างที่นี่ไว้ ตอนที่มาปราบเจ้าอนุวงศ์และมาตั้งทัพที่นี่ในสมัยรัชกาลที่สามก็ได้มีการสร้างเจดีย์นี้ไว้เดี๋ยวเราจะค่อยเข้าไปดูเนาะแต่เบื้องต้นเนี่ยเราจะผมจะพาเข้าไปกราบพระมิ่งเมือง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดยโสธรนะครับ ให้พี่ๆได้รับชมกันพุทธศิลป์งดงามมากครับ
เราจะเห็นประตูที่ปิดแต่นั่นคือการปิดกันนกนะครับสามารถเดินเข้าไปได้และเราจะเห็นพระมิ่งเมืองที่ประดิษฐานอยู่ในหอมณฑปแห่งนี้นะครับฐานชุกชีสวยงามมากได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่ ท่านเป็นพระพุทธรูปศิลปะลาวล้านช้างปั้นด้วยปูนนะครับมีความงดงามเป็นอย่างยิ่งและก็ทาสีทองยิ่งเพิ่มความเป็นสีสง่าให้กับหลวงพ่อครับผม นี่คือพระมิ่งเมือง ส่วนพระศรีเมืองอยู่ที่วัดกลางไตรภูมิก็สามารถเข้าไปกราบได้แต่ที่วัดทุ่งสว่างชัยภูมินี้คือพระมิ่งเมืองครับผมเดี๋ยวเราจะมากราบหลวงพ่อพร้อมๆกันแล้วก็ขอพรนะครับ นี่คือเจดีย์เก้ายอดนะครับเชื่อได้ว่าสร้างขึ้นมาครอบทับฐานที่เป็นฐานศิลาแลงซึ่งเป็นปราสาทหินแต่เดิม เป็นเจดีย์รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสและก็จะมียอด ตามมุมนับรวมได้เก้ายอดชาวบ้านจึงเรียกว่าเป็นเจดีย์เก้ายอดวัดทุ่งสว่างชัยภูมินั่นเองครับ เชื่อได้ว่าสร้างโดยเจ้าพระยาบดินทรเดชาเมื่อครั้งท่านได้มารบกับเจ้าอนุวงศ์เมื่อครั้งก่อกบฏในช่วงสมัยของรัชกาลที่สามนะครับก็ได้รับชัยชนะแล้วก็สร้างเจดีย์ไว้เป็นอนุสรณ์ภายในนั้นจะประดิษฐานพระศักดิ์สิทธิ์และพระพุทธบาทจำลองเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปกราบพร้อมๆกันครับผม เมื่อเข้ามาด้านในก็จะเห็นพระพุทธรูปที่แกะสลักเชื่อได้ว่าน่าจะแกะสลักจากใบเสมาหินทรายในยุคทวารวดีแกะสลักเป็นพระพุทธรูปศิลปะลาวล้านช้างปางสมาธินะครับแล้วก็มีผู้นำพระมาถวายนี่คือการแกะสลักที่เป็นช่างฝีมือชาวบ้านที่งดงามอย่างยิ่งครับและนี่น่าจะเป็นเขาวัวที่แกะสลักเป็นพระพุทธรูปมาถวายไว้ และนี่คือพระพุทธบาทจำลองซึ่งแต่ก่อนนี้เจดีย์เก้ายอดประดิษฐานพระพุทธบาทแห่งชัยชนะนะครับแต่ปัจจุบันนี้พระพุทธบาทได้ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดศรีธรรมารามทางวัดก็น่าจะสร้างจำลองไว้และนำมาประดิษฐานในเจดีย์แห่งนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมากราบขอพรพร้อมๆกันนะครับ มีขอเสียงโชคนิดหน่อยนะครับนะขอเสียงโชคนิดหน่อยสำหรับผู้ที่อยากจะได้โชคได้ลาภกลับไปนะครับ มาดูกันว่าจะได้เลขตัวไหนไปเสี่ยงทายนะครับนะได้มาแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ได้เลขอะไรครับ และก็ได้เลขสองห้านะครับอ่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับ ครับก็หลังจากออกไปก็ต้องอย่าลืมนะครับ อย่าลืมปิดประตูให้กับเจดีย์ด้วย เนื่องจากกลัวว่าจะมีนกหรือมีสัตว์ที่จะเข้าไปด้านในนะครับ เราต้องปิดประตูก่อนนะครับ หลังจากนั้นเมื่อได้เลขแล้วก็ต้องไปเสี่ยงโชคตามเคยนะครับพี่ๆแน่นะครับเอาละครับน่าตามที่ได้เสี่ยงโชคไว้นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ท้ายนี้หากใครมีโอกาสผ่านมาที่จังหวัดยโสธรก็เชิญชวนมากราบพระมิ่งเมืองได้นะครับ และมาชมเจดีย์เก้ายอดที่สร้างโดยเจ้าพระยาบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนีได้ ที่วัดทุ่งสว่างชัยภูมิแห่งนี้อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ ก็ขอเชิญชวนมากราบนมัสการและมาเที่ยวชมนะครับ